สวัสดีค่ะ ณณา แฟมิลี่พ่อจ๋าสวัสดีค่ะ สวัสดีครับณณาสวัสดีค่ะเร็ว ค่ะณณามาคำชะโนดค่ะณณามากับแม่หนู
สวัสดีค่ะ
แม่หนูพา มาป้อนข้าวก่อน
ไปกินข้าวก่อนค่ะดูช้างดูช้างช้างตัวใหญ่จังเลย
กินข้าวก่อนค่ะ มาคำชะโนดค่ะ
ช้างตัวใหญ่จังเลย
มา แก้บนพ่อปูจ้ะ เดี๋ยวสิให้เบิ่งกัน ขันอันไอ้บายสีเก่าเสียน โอ้ย แม่ณณามาแก้บนบายสีเก้าเศียร นี่จ้าแม่ค่ะ เอาอันนี้จ้ะ เก้าเศียรจ้ะ นี่จ้ะ ค่ะ เดี๋ยวให้อัน พ่อไปเอาคิวน้ำเพิ่นนะพ่อไปเอาคิวซะก่อน โอ้เพิ่นเอาให้เลยบ่โอ้จ้ะขอบคุณได้หลาย ต้องไปเอาคิวค่ะเพราะว่าอัน คนหลายเนาะเพิ่นจะจัดรอบคิว รอป้อนข้าวน้องณณาก่อนจ้ะ คนคนหลายอยู่จ้ะมื้อนี้เป็นวันหยุดยาว ในเมนูเพิ่นเกษียณ มันมีสร้างอยู่สวนพูนเมนูเพิ่นหลอกล่อเขาบ่ทันได้กิน ออกแต่เช้าจ้ะจ้ะใช้เวลาเดินทาง สามชั่วโมงทั้งผุนก็มีบายสี มันย้อนแดดเนาะ นี่จ้ะร้านบายสี มันมันแดดมันจ้านะจะบ่ค่อยเห็น
จ้าหันมาทางนี้ก็ได้จ้าเนาะ
เดี๋ยว จ้ะเดี๋ยวสิพายางเบิง เดี๋ยวกดหยุดไว้ก่อนเดี๋ยวค่อยพาไปดูใหม่อีกทีนึง ป้อนข้าวน้องณณาก่อน นี่จ้ะได้โศกน้ำมัน พี่น้ำโชคหกหนึ่งจ้ะ แล้วก็มาแก้บนเรื่องงานนี่จ้ะ กินข้าวเร็วๆค่ะน้องณณา ออกมาแต่หกโมงเกือบเจ็ดโมง มาหอนี่สิบเอ็ดโมงกว่า อาณณา หันมาพี่ลูก ย่างเลยจ้าว่าเป็นหยัง <laughs> นี่จ้ะเบิ่งบรรยากาศ เดี๋ยวสิไปเอาน้ำมัน เพิ่นตักน้ำในบ่อศักดิ์สิทธิ์ขึ้นให้จ้ะนี่แม่ณณาสิใส่ขวดกลับบ้านนำ เพิ่นหาววนๆ ไปไปเอาน้ำก่อน ณณา <laughs> เมื่อยอยู่บ่ลูก เมื่อยบ่ เมื่อยบ่จ้า เมื่อยบ่ นี่จ้ะ พายางเลาะเบิ่งของ ออกมาจากไหว้ปู่แล้วก็มีหม่องให้ช้อปปิ้งจ้ะ เป็นของฝากของที่ระลึก นี่จ้ะ จะไปหากินก๋วยเตี๋ยวอยู่ ถ้าจะเป็นอากาศหน้าหนาวอากาศก็เลยบ่ค่อยร้อนปานใด พยายามออกบ้านจักหน่อยก็ได้แล้วไปไปเอารองเท้าก่อนค่ะ ออกมาจากเกาะยังไม่ทันได้เอารองเท้ามาเอารูปก่อน <laughs> ทั้งไทยทั้งลาวปนกันไปเปล่าแม่ณณาก็ได้